สวัสดีค่ะ พบกับมาโมยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนเติม cash LINE Pay นะคะ ก่อนอื่นก็กดเข้าไปใน Google เลยค่ะ พิมพ์คำว่า Line Store นะคะใน Google ค่ะ ก็พอขึ้นมาหน้านี้แล้วนะคะ ให้กดอันแรกค่ะที่เป็นสีม่วงๆนะคะ จะเป็น Line Store เลยค่ะ แล้วก็ 2 นะคะ กดคำว่า 3 ขีดด้านบนนะคะแล้วมันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เรากด Line Pay ค่ะ หา Line Pay นะคะพอถึง Line Pay เสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้านี้ค่ะ ให้เราเลื่อนลงไปที่ cash หรือเพชรก็ได้นะคะ แล้วแต่คนสะดวก แต่ตอนนี้เราจะมาเติม cash กันค่ะพอเลื่อนเสร็จแล้วก็กด 50 cash 240 บาทนะคะ โบนัสรวม 2 ค่ะ พอกดเสร็จแล้วนะคะ จะมีวิธีการเลือกเติมค่ะ ของโมโมจะเลือกเติมด้านบนสุดนะคะ เป็นเติมสลิปค่ะ ก็ใช้สำหรับล็อกไลน์นะคะ ล็อกอื่นก็เดี๋ยวถามได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ใส่รหัส 13ได้13 กี่บาทก็ไม่รู้อะโอเค ตัวอย่างค่ะ เราไปซื้อสลิปในเซเว่นมันจะมีบัตรมาให้นะคะ มีรหัสด้วยค่ะอะค่ะ พอใส่เสร็จแล้วแล้วก็กดตกลงมันจะได้ 50 cash นะคะ เขียนว่าซื้อแล้วค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้สั้นๆค่ะ บ๊ายบาย